ครับก็สวัสดีนะครับอยู่กับเราช่องน้องสุพจน์นะครับนี่อีกคลิปหนึ่งในวันที่มาวันเกิดน้องภูมิครับนี่ นี่ก็ ลงรัวๆแล้วครับนี่ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปนะครับนี่ บรรยากาศนี่ดีมากครับโอ้โหคนดังครับ น้องบัวบานนะครับ มาถ่ายรูปเหมือนกันนะครับ ส่วนทางนี้ครับนี่ไม่สนใจอะไรครับกินอย่างเดียวเลยครับน้องสุพจน์
โอ้ย ไปกินเลย
กินอย่างเดียวเลยครับกินอย่างเดียวเลยครับ
ไปกินงานไม่เอา
ในงานนี้ไม่ค่อยกินนะครับพอมาเห็นใจอย่างนี้กินดีครับ ดูน้องบัวพลอยแล้วครับ กำลังถ่ายรูปอยู่นะครับ มาชุดทหารเลยนะครับ บัวบาน
นี่ รู้จักผม
โอ้น้องบัวพลอยเดินมาทางนู้นแล้วครับ
ดูกี่กันแต่ลูกกูได้
นี่นะ แมงกี้เนาะ
แต่ใครก็นั่ง
ที่ทางมันเอาทุเจ๊ มันนี่ตั้มนะ เจียงโปร ฮะ
โอ้ย
ไอ้คุณแกเนี่ยเจ๊ที่มันเอาทุ
มา
เดินเล่นครับนี่เดินเดินหาเพื่อนนะครับตอนนี้
เดี๋ยว
กินอย่างเดียวเลย
เดียวเลย
ยอมใจจริงๆ เฮ้ย จะทำอะไรอยู่ก็ช่างครับนี่เห็นยาปุ๊บหยุดปั๊บเลยครับ นี่มาดู ที่มือหมอวะเกิดเสร็จแล้ว เกี่ยวมือหมอวะเกิดแล้ว เกี่ยวมือหมอเกิด นี่ครับก็เป็นที่ถ่ายรูปสวยๆครับเป็นหอชมวิวนะครับ ต่อไปนี้ก็เป็นวัดป่าเจียงนะครับ นี่ก็เป็นสถานที่ที่เขาจัดงานครับ นี่เอาเองนะครับ
นี่เราได้ลูกกูนึงนะ
นี่เราพากันถ่ายรูปนี่นะครับตัวนี้ โอ้เดดสองครับตัวนี้
มามา ไปกันหน่อยเร็ว ผมจะกินเลยมึงไงนี่ เอางานก่อนแม่งนี่
<laughs> นี่งานสวยมากครับนี่ เอาถ่ายอีกสักช็อตหน่อยช็อตหน่อย นี่ โอ้ดูเก๊กท่าครับเก๊กท่าครับ เออ นี่เวลาเก๊กท่านี้มีเสียงด้วยครับ สุดยอดมาก
เอา จะยกอย่างเดียว ไม่
สายยกสายยก พอใส่ครับนี่ก่อนกลับบ้านนะครับนี่มาเก็บบรรยากาศแถวศูนย์คนให้ดูนะครับ นี่เป็นลานแสดงใหม่นะครับ กำลังถ่ายรูปอยู่นี่เบอร์โฟอยู่ไหม เบอร์โฟแล้ว <laughs> อาเจียงมามือมาฮะ บุญครอง นี่อันนี้ขอถ่ายรูปครับ ถ่ายบุญครองหน่อยครับนี่นะบุญครองครับนั่นไปจับห้ำเขาอีกแล้ว กองด้าเต้นกองด้าอะไรเดี๋ยวนี้ กี่
มา
นี่ขอถ่ายรูปคู่หน่อยครับนี่
บดบด ยกขา
<laughs> เห็นเขายกยังยกตามเขาเฉยครับนุ่น เดี๋ยวจะความน้องเอ้ย
แล้วว่า
ป้าบอกให้มันยกขาไง
บดบด
นี่ ได้ถ่ายกับลูกช้างเราครับวันนี้
ของมัน
ขอนี้งานสวยมากครับนุ่น
ปี
อายุ9 ปี พี่ครับมีเป็นพี่นะครับน้องสุดเราเพิ่ง7 ปีครับ <laughs> แต่ดูตัวสูงกว่าพี่แล้วครับ ตัวสูงกว่าพี่ครับพี่บุญครองนี้
ครับ ครับสวย
9 ปีแล้วนะครับ รองอะไรแบบนั้น จะเจอเจ้าถิ่นเขาไล่นั่น
นั่งลงลูกนั่งลง เอาแน่บุญมาล้องานไปเอเลย
กินอย่างเดียวครับนี้ ไม่รู้ว่า น้องบัวพลอยของเรากลับยังครับนี่เดี๋ยวจะไปหาเลยครับนี่ ก่อนกลับบ้านเดี๋ยวเดินไปหาน้องบัวพลอยก่อนนะครับ ไปเร็วปะ ก่อนกลับบ้านไปหาเขาหน่อย นี่เรานะครับนี่ พี่บุญครอง พี่น้องสุดเราหนีไป9 ปีครับน้องสุดเราเพิ่ง7 ปีครับแต่ตัวสูงกว่าแล้วครับ โอ้โห น้องบัวพลอยกับพี่บัวขาวทำอะไรกันอยู่ครับ พาน้องสุดเราเดินไปหาเลยครับ
ไงล่ะ
เดินทางกลับเลย
เดี๋ยวได้ลูกเยอะมึงแล้ว ได้ลูกเยอะมึงแล้ว
โอ้พี่บัวขาวไปยืนอยู่ทางนู้นนะครับนี่
น้องป้ามบังไปทางนู้นบังไป
ใจอ่อนเอาไว้ยื้อ <laughs> นี่มาหาน้องบัวพลอยนะครับนี่ นู่นกินอย่างเดียวเลย
แล้วไม่เนาะ
<laughs> ห่วงจ้าสมัยเหรอ อืมที่มาครับ
เลยนะคะแม่ขา นะคะสวยมากนะคะ
<laughs> เจ้าอ่อนเอาไว้ไหม ชอบกินทั้งสองเชือกครับนู่น
ใช่บอใช่มาใช่มา
ไทยเออไทยชมเนาะ มาส่ง ดูจำแม่จำโชเฟอร์ยัง โชเฟอร์โดนไฟเปลี่ยน
นี่ว่านี่ น้องครีมนะครับนี่ที่เรา ไปถ่ายคลิปในวันเกิดวันนั้นนะครับ น้องครีมตาหวาน ดูน้องนพพลมาในชุดทหารนะครับวันนี้
เฮ้ย ช่วยมาจุฬาป่ะ
ตีทำไม
นี่เดี๋ยวเด็กๆถ่ายรูปนะครับนี่ในการสีเชือกนี่พี่บัวขาวแล้วก็น้องบัวพลอยแล้วน้องครีมแล้วก็น้องสุพจน์ของเรานะครับ
สวยๆนะคะ
กินอย่างเดียวเลยน้องสุพจน์
น้องพลอยก็กินอย่างเดียวเลยนะคะ
<laughs> โอ้พี่บัวขาวเนี่ยมาอยู่ไกลเพื่อนนะครับ นี่ยกขายกขา
น่ารักน่ารักพี่บัวเข้าไปใกล้ๆหน่อยพี่บัวเข้ามาใกล้ๆหน่อยเข้ามาใกล้ๆอีกลูก เอาเข้ามาใกล้ๆอีก ยกขาสูงสวย
วุ่นวายเลยครับนี่ <laughs> ดูดูไปกอกอะไรนู่นดูดูไปกอกอะไรครับนู่น
โอ้โห ช็อตนี้ช็อตเด็ดเลยนะคะแม่
ดูดู ไปกอกอะไรครับดู
โอ้น่ารักที่สุดเลยนะคะ มีพี่บัวขาวน้องบัวพลอยน้องครีมนะคะ
<laughs>
แล้วก็ น้องสุพจน์นะคะ นี่นะคะสีเชือกนะคะ
ท่านเสร็จก็มาทาน
ประชันความหล่อความสวยกันนะคะ
นี่คือดูทื่นนี่
มาประชันความหล่อความสวยกันนะคะ พี่บัวหล่อ
นี่เดี๋ยวจะพาน้องสุพจน์เดินกลับบ้านนะครับนี่ต้องไปเตรียมของเส้นโดนตานะครับนี่ เดี๋ยว bye bye เพื่อนหน่อย bye bye ครับนี่ลาเพื่อนแล้วตอนนี้จะกลับบ้านนะครับน้องสุพจน์ของเรา ได้เวลากลับบ้านแล้ว
โอ้สูงไปแล้ว
bye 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 หน่อย bye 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 เพื่อนครับ bye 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 ครับนี่
เออบุญซิกแล้วเนี่ยบุญซิกโดบุญซิกอาจจะเต้นเพลงโน่นนะรู้จีบันเดลเหรอรู้เดลของ
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้ครับนี่เดี๋ยวฝากน้องสุพจน์กลับบ้านนะครับนี่ก็ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องสุพจน์ของเราด้วยนะครับ